3 วิธีทำให้เขาคิดถึงคุณตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ข้อแรกเลยทำให้เขารู้สึกมีความสุขในเวลาที่อยู่ด้วยกัน พูดง่ายๆว่าสร้างความผูกพันทางใจ แบบระดับสูง เรื่องนี้คนไม่ค่อยรู้เนาะ ข้อที่ 2 คือรู้จักเว้นระยะห่างทำให้เขาได้มีเวลาคิดถึงคุณบ้าง การที่ตามติดตามเจเบียดเสียดไปเยอะๆนี่นะคะ มันไม่ได้ช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกแบบ เอ้ย เธอหายไปไหนเนี่ย เพราะคุณอยู่ในระดับสายตาของเขาเสมอ แต่ช่วงที่เขาไม่มีคุณหรือคุณไม่ได้ทักมา เขามีความคิดคิดถึงคุณบ้างไหม การจะทำให้ใครสักคนหนึ่งคิดถึงมันต้องมีช่วงที่ห่างกันบ้าง ติดกันเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ อยู่ใกล้จนดูแคลนได้นะคะเนาะข้อที่ 3 ค่ะ อย่าให้เขามองว่าเราเป็นของตาย กฎข้อนี้คือสิ่งสำคัญ เวลาที่เขาจะมองว่าคุณเป็นของตาย คือคุณแบบว่า เหมือนทำความรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้อะแล้วอะไรที่เขาทำแบบไม่ดีกับคุณนอกใจคุณคุยกับผู้หญิงคนอื่น คุณก็ยอมอะ อันนี้คือผู้ชายมองว่าคุณเป็นของตายแล้วหนึ่ง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วรู้จักเห็นคุณค่าในตัวเอง จะไม่ยอมอยู่ใต้อานัตใครที่มันทำไม่ดีให้เรานะ เพราะมันไม่แฟร์แล้วมันไม่แบบมันไม่ work นะคะเขาจะต้องให้เกียรติคุณ แต่ถ้าคุณยอมทุกอย่างต่อให้เขาจะคุยกับคนอื่น ฉันก็ยอมฉันก็ยังอยู่ที่เดิม พูดง่ายๆว่าคุณโดนหลอมจนคุณค่าตัวเองมันลดลงแล้ว เราไม่ต้องแบบยื้อว่าเอ้ยเพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้ เพื่อตัวเองให้รอดก่อนนะคะ อันนี้คือ 3 หลักเนาะ3หลักที่จะทำให้คุณดำรงชีวิต แล้วเขาจะคิดถึงคุณตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะ โค้ชเอมแนะนำ นี่เลยสีผึ้งนะคะ เอมใช้ประจำเลย พูดง่ายๆว่าฉันใช้ทุกวัน เพื่อที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะทำให้เราเป็นมนุษย์มงคล เสริมในเรื่องของความรัก เสริมในเรื่องของการเงิน พูดง่ายๆว่า 1 ตลับ double เลยค่ะเนาะ ใครที่เหมาะนะโค้ชจะบอกเลยโดยเฉพาะคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักบ่อยๆ แล้วยังไม่สำเร็จอ่ะคุณต้องมูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ใครสนใจทักแชทหาโค้ชเอมได้เลยนะคะ